สวัสดีครับ ผมนายธราวุฒิชูสนิทครับ แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องวัดความชื้นดินครับ เรามาดูการทำงานของเครื่องวัด เครื่องวัดความชื้นตัวนี้นะครับ เรามาทดลองกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราเราอยากรู้ว่ามันจะใช้งานงานได้จริงหรือเปล่า เราก็ต้องเปิดดูครับว่าพื้นดินมันมันมีความชื้นหรือเปล่า อันนี้มันมีความชื้นอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะชื้นมากชื้นน้อยครับ เราก็ต้องใช้เครื่องวัดความชื้นของดินนะครับ ถ้าเกิดดินดินมันชื้นมาก แอล อี ดี จะติดทุกดวงนะครับ เรามาลองดูเลยนะครับ นี่แสดงว่าความชื้นของดินมาก เพราะ แอล อี ดี ติดทุกดวงนะครับ แล้วเรามายกตัวอย่างความชื้นของดินที่ไม่เคยโดนน้ำเลยนะครับ แอล อี ดี จะไม่ติดสักดวงเลยนะครับ นี่หมายความว่าไม่มีความชื้นครับ ผมก็ขอจบการแนะนำเครื่องวัดความชื้นของดินนะครับ ขอบคุณครับ